มาพูดถึงขอพูดอีกหนึ่งหนุ่มละกันคุณผู้ชมที่เขาก็เคยติดโควิดมาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็รักษาตัวหายดีแล้วจนกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติน้องณนนท์กรภัทรค่ะคือณนนท์เล่าให้ฟังคุณผู้ชมตอนนั้นเนี่ยก็คืออยู่บ้านเนี่ยเป็นเวลาแบบเป็นเดือนน่ะ
ครับ อ่ารักษาตัว
รักษาตัวแล้วก็ plan ชีวิตที่วางไว้คือพังเลยค่ะแล้วก็เครียดหนักเรียนอย่างเงี้ยเกรดก็ตกนะคะเรื่องงานที่
เกรดตก ใช่
plan ไว้มันก็ต้องขยับต้องเลื่อนออกไปอีก
ครับล่าสุดครับไปเจอตัวณนนท์นะฮะก็เลยขอถามหน่อยอัปเดตหน่อยว่าตอนนี้เรื่องเรียนเป็นยังไงบ้างเจ้าตัวเปิดใจกับวันบันเทิงนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการ drop ครับ drop เรียนไปบางวิชาแล้วนะฮะเนื่องจากคิวงานเนี่ยมันไม่ลงตัวนะฮะเจ้าตัวบอกว่าทำใจไว้แล้วว่ายังไงแล้วเนี่ยจะต้องจบช้ากว่าเพื่อนนะฮะแต่บางวิชาที่ลงเรียนเอาไว้เจ้าตัวก็ตั้งใจเรียนอย่างเต็มที่เพื่อให้จบแน่นอนครับ
งานมันเยอะขึ้นครับก็เลยเอาเรียนเท่าที่ไหวก็ก็คิดว่าตอนนี้วางแผนไว้ว่าถ้าไม่จบสี่ปีพร้อมเพื่อนไม่เป็นไรก็เรียนเอาเท่าที่ไหวให้เราแต่ก็แต่คิดว่าแต่คิดว่าคุยกับแม่เราว่าเออยังไงก็น่าจะเอาจบคือคือ drop drop เท่าที่ไหวครับไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้หยุดเรียนครับไม่ได้หยุดเรียนไปเลยคือ drop drop แค่ drop แค่บางตัวมีแปดเราจะลงแค่แค่ลงสี่เพื่อให้เราทำงานสะดวกขึ้นแล้วก็ยังพอเรียนได้ด้วยเออเตรียมใจไว้ครับว่าอาจจะตบหลังเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะปีสองปีก็เอาเท่าที่ไหวครับก็มีหลายอย่างที่จริงๆมันก็ยังยังยังไม่ flow เท่าไหร่แต่มันก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับผมมันมันมีหลายอย่างที่มันที่มันเลื่อนมาเนาะแบบหนังอะไรอย่างเงี้ยหนังหนังซีรีส์ใช่ก็เลื่อนมาก็ก็เดี๋ยวก็ต้องก็ต้องลองดูครับ
เออแล้วที่สำคัญนี่เขาเรียนที่เดียวกันกับคู่จิ้นของเขาด้วยนะ
อันแน่
โอมภวัตคุณผู้ชมแล้วล่าสุดนี่คือเขากำลังจะมีอะไรดีๆให้เราได้ไปดูกันด้วยนะคะโด่งดังมากซีรีส์ที่เล่นคู่กันนะคะก็คือแค่เพื่อนครับเพื่อน Bad Buddy Series ชวนกันไปสัมผัส moment แบบ cute ๆแล้วก็ Exclusive กับ digital art สุดล้ำเนี่ยคุณผู้ชมเห็นแค่นี้เราก็เริ่มเห็นบรรยากาศแล้วนะ
โอ้โห
เป็นงาน Bad Buddy Illumination ค่ะจะพาแฟนๆย้อนไปให้ใจเต้นแรง
อุ้ย
กับซีนสุดประทับใจอีกครั้งแล้วก็อบอุ่นหัวใจกับซีรีส์แค่เพื่อนครับเพื่อนผ่านห้องแห่งความทรงจำทั้งแปดห้องค่ะ
ใช่ครับโดยงานนี้จะจัดแสดงครับตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาครับจนถึง ยี่สิบนาฬิกาของทุกวันนะครับไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ไปดูกันได้นะครับ House of Illumination นะครับที่ชั้น แปด ศูนย์การค้า Central World นะครับ
เออน่าดูเนาะเหมือนเป็นงานศิลปะแบบอย่างหนึ่งเลยอะ
น่าดูมาก ดูดิ ใช่แล้วก็ไปใจเต้นตุบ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 ไปดูฉากที่เขาประทับใจกันด้วยไอ้
เต้นแรง